คลิปนี้นะครับมารีวิวตัว HRV ตัวท็อปสุดปี 2015-16 ได้เป็นตัว 1.8 EL นะครับผมมาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับเป็นลูกแก้ว 2 ลูกใสๆแบบนี้เลยนะครับผมได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ two-tone ปัดเงาขอบ 17 นะฮะสวยๆเลยนะครับคันนี้เราจะได้ในส่วนของหลังคา panoramic มาให้นะเป็นแบบซันรูฟแบบนี้นะครับผมภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดพวงมาลัย multi นะครับ cruise control แล้วก็เกียร์ paddle shift มีมาให้นะครับผมจอ 7 นิ้วมาพร้อมตัวกล้องมองหลังแอร์ออโต้แบบดิจิตอลนะครับคันนี้อเนกประสงค์มากๆนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับแบบนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ยพับแบบแฟลตนะครับเก็บของได้ค่อนข้างแน่นๆเลยนะครับผมใครที่กำลังอยากได้ HRV อยู่นะครับอย่าพลาดชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมพาชมพาเช็ค สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยรถมือสองนะครับวันนี้นะครับผมมีรถสวยๆมาเสิร์ฟอีกหนึ่งคันนะครับเป็นตัว Honda HRV นะครับปี 2015-16 คันนี้เราจะได้เป็นตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัว 1.8 EL ท็อปสุดเลยของปีโฉมนี้นะฮะซึ่งมาพร้อมตัวหลังคาซันรูฟให้แล้วนะครับสำหรับตัวท็อปสุด แล้วก็คันนี้ได้เป็นรถบ้านนะครับผมประวัติเข้าศูนย์มีนะครับเจ้าของเดิมถือว่าดูแลค่อนข้างดีนะครับนำเข้าศูนย์ตลอดนะเข้าศูนย์คือข้อดีเนี่ยพวกนี้มันนั้นถึงตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจนนะฮะประวัติศูนย์นี่คือไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการกลับไมล์กอไมล์นะฮะแล้วก็คันนี้ได้ตัวท็อปสุดราคาดีด้วยนะ 459,000 บาทผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 8,000 บาทนะฮะสีขาวสวยๆหนึ่งคันนะฮะการันตีของเรานะฮะรถทุกคันคัดเกรดมาให้แล้วนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อตัวถังกับไมล์กอไมล์นะฮะหรือว่าเล่มชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม ดูกันที่ด้านหน้านะฮะกระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบสีดำตัดโครเมียมนะสวยๆเลยพร้อมโลโก้ตัว H ที่อยู่ตรงกลางใหญ่ๆแบบนี้ ไฟหน้าเนี่ยได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับเป็นลูกแก้วนะสองลูกแบบนี้เลยใสๆพร้อมไฟ daytime ที่เป็นแบบ LED นะ ไฟแท้ไฟเดิมนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆ ด้านล่างก็มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวชิ้นสเกิร์ตนะครับก็จะเป็นชิ้นเดียวกับตัวกันชนเลยนะครับผม นะครับ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นะริ้วรอยเหลี่ยมสันคมๆสวยๆ ไฟหน้าไฟแท้ไฟเดิมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแล้วก็ผิวพรรณเหลี่ยมสันที่ฝากระโปรงนะคมๆสวยๆเลยนะครับ คันนี้ก็รองรับน้ำมันได้ถึง E85 เลยนะครับผมเรื่อง การประหยัดน้ำมันก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับถึงจะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็น 1.8 นะครับผม ด้านข้างเนี่ยขอบชิดๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะของเราคัดสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับผม แม็กเดิมโรงงานนะครับเป็นแม็กอัลลอย two-tone ปัดเงาขอบ 17 ตัวยางได้ยางของ Bridgestone นะฮะยาง Bridgestone ปี 2023 นี่ครับปี 2023 นะถือว่าได้ยางปีใหม่นะดอกยางยังลึกๆเหลือๆเต็มๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆใช้งานกันต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับผม เหลี่ยมสันผิวพรรณด้านข้างนะคมๆสวยๆกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวปรับพับไฟฟ้าได้คันนี้ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะ ตัวกุญแจเนี่ยได้เป็นกุญแจ keyless นะครับผม เนี่ยมือจับเป็นแบบโครเมียมปุ่มตรงนี้นะครับเวลาเราพกกุญแจไว้ที่ตัวเราสามารถปลดล็อกรถนะครับโดยการกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เข้าไปดูรายละเอียดภายในกันนะครับ ภายในเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับผมภายในออกเป็นโทนสีดำ เนี่ยภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ แผงประตูสภาพสวยไม่มีช้ำตัวนี้เป็นวัสดุหนังบุนุ่มมานะตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์ กระจกระบบไฟฟ้าออโต้นะครับฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารแถวหน้านะครับผมมีเซ็นทรัลล็อก ปรับพับกระจกไฟฟ้าให้นะครับ โครงสร้างหลักนะครับด้านแก้มนะซอกหลืบด้านในหัวน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับ หัวน็อตด้านในคมๆกริบๆแบบนี้เลยนะครับด้านแก้มไม่แกะไม่ขยับนะฮะ scuff plate ตัวนี้สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะออกเลยนะยังดูใหม่ๆอยู่เลยนะครับ มี Econ Mode ให้นะครับพวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function นะครับมีในส่วนของ Cruise Control นะครับไว้ล็อกความเร็วเวลาเดินทางไกลนะครับจะได้ไม่เมื่อยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับปรับในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะครับฝั่งซ้ายมือนะครับปรับในส่วนของระบบเครื่องเสียงแล้วก็รับสายวางสายซ้ายมือได้นะครับคันนี้มาพร้อมกับตัวเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับพวงมาลัยหนังก็สภาพสวยงามไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ สำหรับตัวปุ่ม push start นะครับจะอยู่ด้านซ้ายมือของพวงมาลัยนะครับอยู่ตรงนี้ นี่ครับประวัติเข้าศูนย์นะครับคันนี้เลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 150,000นะฮะรถเจ้าของเดิมนำเข้าศูนย์ไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับเพิ่งเข้าศูนย์มาเมื่อไม่นานนี้เองนะฮะตรงนี้เราสบายใจได้ว่ารถคันนี้ดูแล maintenance แบบถึงแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ได้ดูเลขไมล์ณปัจจุบันกัน นี่ครับหน้าจอเรือนไมล์สวยงามมากๆนะครับผม นี่ครับผมหน้าจอเรือนไมล์สภาพกริบๆเลย นะเดี๋ยวขออนุญาตเซตระบบนิดนึงนะฮะ นี่ครับหน้าจอเรือนไมล์ตอนนี้ 156,000 นะฮะเจ้าของเดิมก็นำเข้าศูนย์ไปเมื่อประมาณ 149,000 ได้กระจกตัดแสงออโต้ให้แล้วนะครับคันนี้ เจ้าของเพิ่มติดกล้องหน้ารถมาให้นะสวยๆแบบนี้นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะฮะ ไฟเพดานก็เป็นแบบ LED ด้วยนะครับนี่ เป็นเส้นเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะฮะ มาพร้อมหน้าจอนะครับหน้าจอก็เล่น DVD ได้นะครับเป็นจอทัชสกรีนขนาดประมาณ7นิ้วนะครับมีตัวกล้องมองหลังนะครับต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับตัวกล้องก็จะทำงานแบบนี้สามารถปรับมุมมองได้3มุมมองนะตรงนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะตัวนี้ได้ตัวท็อปสุดนะจัดให้แบบแน่นๆเลยนะครับตัวออปชั่นได้แอร์แบบดิจิตอลนะครับผมตัวเกียร์อัตโนมัตินะฮะนี่แบบ CVT นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้ครบที่วางแก้วตรงนี้2ใบ คอนโซลด้านหน้านะฮะสภาพสวยกริบเลยนะครับไม่มี รอยช้ำจากการใช้งานนะถือว่ารถใช้งาน ได้ดีดูแลรักษาดีนะครับเบาะหนังสีดำสภาพตึงๆแน่นๆเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเนี่ยครับตะเข็บหนังต่างๆสวยงามครบถ้วนคันนี้มาพร้อมกับหลังคาซันรูฟนะครับที่เป็นแบบ panoramic มาให้นี่แบบนี้เลยนะครับผม นี่ได้ตัวท็อปเราก็จะได้หลังคาแบบนี้นะฮะก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับมีปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นี่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ เลื่อนเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ นะฮะได้ตัวท็อปสุด ราคาดีด้วย 459,000 นะใครได้ไปผมว่าคุ้มค่าแน่นอนนะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทแล้วก็คันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีด้วยนะครับนำรถเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดทุกระยะทางนะครับตรงนี้เราก็สบายใจเรื่องการดูแลรถได้เลยนะครับผม ส่วนโครงสร้างตัวรถนะครับฝั่งนี้นะครับหัวน็อตประตู ด้านซ้ายด้านขวานะครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยหยับนะพวกจุดแปะสติกเกอร์ต่างๆหน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีรอยพ่นสีทำสี เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะฮะ ใครที่อยากดูรถตัวจริงนะครับสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะฮะตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ ประตูด้านหลังนะครับนี่ทรงสปอร์ตเลยเปิดได้ที่ตรงนี้นะฮะนี่ สวยๆเลยนะครับสครับเพจเจ้าของเดิมนะประตูฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้แกะออกเบาะด้านหลังนะสภาพสมบูรณ์ตึงๆแน่นๆไม่มีฉีกไม่มีขาดตะเข็บด้ายต่างๆอยู่ครบถ้วน ตรงนี้เราก็สามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนได้นะครับ มีไฟส่องแผนที่ด้านบนนะฮะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะฮะ เพดานถือว่าสะอาดสะอ้านสวยงามนะครับ ซอกหรือประตูหัวน็อตคมๆแบบนี้เลยไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะผมพาชมพาเช็คทุกจุดเลยนะครับเช็คอย่างกับตอนที่ทางบริษัทของเรารับรถเข้ามาเลยนะครับว่าเราเช็ครายละเอียดจุดไหนกันบ้างนะครับล้อแม็กก็สภาพถือว่าสวยอยู่นะครับผม รอยขูดขีดถือว่าน้อยมากๆนะครับผม คันนี้ได้ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับเรื่องระบบความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม ด้านบนเพดานนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับมาพร้อมนะครับตัวเสาอากาศแบบ shark fin แบบครีบฉลามนะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟเบรกด้านหลังนะครับสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะที่ปัดน้ำฝนพร้อมตัวไล่ฝ้าตรงกระจกเรียบร้อยนะครับครบถ้วนนะมีกล้องมองหลังให้ เดี๋ยวดูด้านในกันนะครับ นี่ครับสำหรับด้านในนะครับถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์อีกรุ่นหนึ่งนะที่น่าใช้มากๆนะ ห้องเก็บสัมภาระนะค่อนข้างกว้างขวางเลยนะครับ เนี่ยเก็บสัมภาระแบบแน่นๆมีถาด นะให้เรียบร้อยเลยนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตน่าจะมีคนเคย ยกมาดูนะ เนี่ยครับพวกล้ออะไหล่ก็อยู่ด้านล่างนะครับผมด้านในนะเดิมหมดนะสังเกตซีลซิลิโคนตรงนี้ซ้ายมือตรงนี้ นะฮะซ้ายมือมีหมดขวามือมีหมดนะซีลซิลิโคนเดิม สปอร์ตเมนอาร์ตนะครับเรียงตัวครบๆแบบนี้ น็อตฝาท้ายไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะนี่ทั้งขวาและซ้ายเลยนะครับสภาพกิฟแบบนี้เลยนะครับผม ฝาด้านท้ายเดิมนะครับสปอร์ตเมนอาร์ต ซีลซิลิโคนนะแนวตรงสวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะครับอย่างที่บอกมันอเนกประสงค์มาก สามารถพับลงไปได้นะอ่ะ นี่ครับมันมีสลักตรงนี้ นะพับเป็นแบบแฟลตได้เลยนะครับนี่แบบล่าแบบนี้เวลาเราเก็บของก็จะ เก็บของได้มากขึ้นนะสำหรับคันนี้ถือว่า ตอบโจทย์มากเลยนะครับใครที่อยากได้รถอเนกประสงค์สักคันหนึ่งนะฮะไว้ใช้ในเมืองก็ได้เดินออกทางออกต่างจังหวัดก็ดีนะครับเครื่องยนต์ 1.8 เนี่ยกำลังเหลือๆเลยนะฮะมีแต่งมาให้สวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตนะฮะ แล้วก็สปอยเลอร์หลังนะแต่งให้หล่อๆนะครับผม นะประตูได้สวยเดิมนะครับผมไม่มีช้ำ ซอกหรือประตูหัวน็อตคมๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับนะสวยๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกัน นะครับผมออกรถฟรีดาวน์ได้ผ่อนแค่ 8,000 บาท ตลอดอายุสัญญาได้เลยนะครับผม นะใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับสนใจนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน นะเข้า สามารถจองล็อกรถไว้ได้นะครับแล้วก็ให้ไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ ดูซอกหรือประตูนะฮะตัวรถ หัวน็อตนะแห้งๆคมๆแบบนี้ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับพวกสติกเกอร์ต่างๆยังคงแน่สนิทเรียบเนียน เนี่ยครับได้สภาพตัวเดิมแล้วก็เพจตัวรถอยู่ครบถ้วนตรงนี้นะฮะบวกเลขแชสซีแล้วก็เลขเครื่องเนี่ยตรงนี้นะสามารถตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยนะครับว่าเลขเครื่องแท้เดิมแน่นอนนะ มาถัดมาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับในส่วนของภายในห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่ครับสำหรับห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน iVTEC นะครับขนาด 1.8 ลิตรนะเนี่ยครับภายในห้องเครื่องแห้งๆนะพวกประเก็นยางน็อตต่างๆนะสภาพสมบูรณ์น็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับ ด้านในแท่นเครื่องสภาพปกตินะฮะแล้วก็มาร์คสีแต้มสีจุดน็อตต่างๆอยู่ครบถ้วน สปอร์ตเมดอาร์ตตรงเบ้าโช้คนะเรียงตัวอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะซีลซิลิโคนเดิม ปั๊มทุกอย่างชัดเจน น็อตฝากระโปรงนะยังไม่เคยแกะมาทำทรงทำสีใดๆนะฮะแล้วก็แผ่นกันความร้อนนะคะสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเกิน 90% นะฮะเลเบลสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบนะฮะปั๊มทุกอย่างชัดเจนสติกเกอร์มก.อยู่ครบหน้าสนิทเรียบเนียนไม่มีพ่นสีทำสีมานะ จุดน็อตต่างๆไม่แกะไม่ขยับ เบ้าโช้คเมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะครับคานด้านหน้านะตรงๆสวยๆสปอร์ตเมนอาร์ตเรียงตัวครบสวยงามไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับของจุดน็อตต่างๆนะสวยเดิมหมดนะใครได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะราคาก็โดนด้วย 459,000 นะได้ตัวท็อปของปี 2015-16 ไปนะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 8,000 นะฮะคันนี้เจ้าของเดิมถือว่าดูแลรถดีด้วยนำรถเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้ชัดเจน ซื้อไปสบายใจแน่นอนนะครับของเราคัดสวยมาให้แล้วนะใครสนใจติดต่อเบอร์โทรด้านล่างคลิป add ไลน์เพื่อนๆได้นะครับเบอร์โทรนี้นะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ไปด้วยนะครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปรถคันต่อๆไปที่ผมจะมาอัปเดตให้ด้วยดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ